ใช่
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้จะเป็นโครงการในเรื่องของทุนการศึกษาเป็นโครงการที่แบบหนึ่งพันบาทให้กับเด็กได้มีโอกาสเรียนหนังสือตั้งแต่เล็กจนถึงปริญญาตรีครับคุณอา
ก็บอกละพันไหมพี่ ก็บอกละพันด้วย
ซึ่งตรงนี้เองผมจะออกบิลใบเสร็จให้กับคุณอาเอาไว้ร่วมตรวจสอบด้วยครับคุณอาเพื่อนำเงินตรงนี้ไปช่วยเหลือเด็กๆเขาแทนการรับบริจาคครับคุณอา
ได้ครับไม่น่าคนถึงไม่ค่อยเดินมา เดินมาแล้ว
ก็เป็นไปได้ตัวบุมเองก็อยากจะขออนุญาตลองเรียนเชิญคุณอาเป็นอีกหนึ่งท่านหรือว่าอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีที่ได้ร่วมที่ได้ร่วมช่วยเหลือน้องๆเขาด้วยกันนะครับคุณอาเป็นมูลนิธิศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็กอะครับคุณอา
อยู่คุยตรงนี้ก็ชั่วโมงกูละลายแน่
ใช่
แล้วถ้าเกิดไม่อยากเอาอะไรเลยบริจาคเงี้ยเหรอ
ตรงนี้เองครับทางผมเองจะไม่ขัดสามารถรับบริจาคได้เพราะว่ามันมีกฎมันมาสามารถมันจะผิดกฎหมายพรบคุ้มครองประชาชนปีหกสองครับคุณอา
อ้าวเวรกรรมอีกมือ โอ้ตายหาแล้วกู
ใช่ วันนี้เองผมขอความอนุเคราะห์จากคุณอาเรียนเชิญช่วยเหลือน้องๆเขาด้วยกันได้ไหมครับเป็นโครงการอันไหนก็ได้ครับคุณอา
อะไรวะ นี่อะไรบิสอะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้เป็นน้ำหอมแบรนด์ Clover ครับคุณอาส่งตรงจากปารีสครับคุณอาใช่ครับสามารถลอง test ดูก่อนได้ครับคุณอา
เฮ้ย เดี๋ยวเมียสงสัย
ใช่ครับ <laughs> ซื้อให้เมียก็ได้ครับคุณอาลองดมดูก่อนก็ได้ครับคุณอาสดชื่นมากครับคุณอา
ลองดูได้ครับ
Made in Paris ครับคุณอา
แพง
แล้วก็ข้างในนี้จะไม่ได้มีแค่น้ำหอมอย่างเดียวแต่มีทั้งเอ่อครีมอาบน้ำให้ด้วยครับคุณอาแต่แถมครีมมานี่ด้วยครับคุณอา
เหรอ เท่าไหร่
อันนี้ใช่ไหมเป็นโครงการเดียวกันครับคุณอาเป็นทุนการศึกษาใช่ครับเป็นทุนการศึกษากับเด็กเขา
พันหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดก่อนพี่ดูได้มีอะไรบ้าง
เอ่อเอาเกี่ยวกับคุณอาจะมีจำหน่ายครับ
พี่เสนครับ ท่านอาจารย์เสนครับทนายสมเกียรตินี่ต้อง ต้องมาดูแลโครงการอย่างนี้แล้วครับพี่น้องครับ
นี่ครับ
เนี่ย นี่ครับก็บอกมีอย่างนี้ให้ผมเป็นกิฟต์เซต สำหรับร่วมทำบุญ เนี่ย
อันนี้คุณอาเป็น YouTube เหรอครับ
อ้าวคุณเห็นได้บอกเขาถือทุกคนเลย
อ่าครับผม
ช่องไหนครับคุณอาผมจะได้กดไลค์ครับ
เนี่ยเขามีบัตรเข้าของจริงก็บอกงี้
สามารถตรวจสอบได้นะครับ
แต่ผมแต่ผมว่าถ้าคนไม่จริงมันไม่คงไม่ยืนตากแดดอย่างนี้
เจอเลยเช้าเลย
นี่กูนั่งกินกาแฟอยู่ตรงนู้นกูมองมาอยู่มันยังมันยังตั้งอยู่ตรงนี้มันกำลังคิดอยู่เลย นี่ฮะเขามีใบโอ้เขามีหักภาษีได้ด้วย
ตรงนี้ออกบิลใบเสร็จให้ครับคุณอา
เอาตกลงมันเป็นมูลนิธิหรือมันเป็นบริษัท
เป็นบริษัทครับคุณอา
เอาบริษัทนี่
ใช่ครับ
บริษัท
คือเป็นบริษัทเอ่อ Elective Marketing จำกัดทำไมต้องเป็นบริษัทมาทำโครงการนี้
เพราะว่าหนึ่งเลยคือตรงนี้เองรัฐบาลเข้าไปช่วยเหลือตรงนี้ไม่เพียงพอผมเป็นบริษัทเอกชนที่ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือทางมูลนิธิเขาครับ
ได้รับอนุญาตจากที่ไหน
ได้รับอนุญาตเอ่อ
เซเว่น
กระทรวง
ก็จะเป็นการจำหน่ายสินค้าเพื่อมอบรายได้
จากรองศาสตราจารย์อภิญญาเวช เวชยชัยประธานกรรมการสงเคราะห์เด็กทำงานแล้วก็ทางผู้จัดการ
มูลนิธิคุณคล้ายๆคุณเป็นตัวแทนมูลนิธิเหรอ
เป็นเอ่อเป็นบริษัทที่เข้าไปช่วยเหลือน้องๆเขาอะครับคุณอา
นำไปพัฒนา ค่าใช้จ่ายที่จำเป็น
ก็นี่
โดย
ต่อไปในอนาคตครับวันนี้
ไงคุณได้รับมอบอำนาจจากมูลนิธิเหรอเนี่ย
ใช่ครับคุณอาทางมูลนิธิอนุญาตให้ครับคุณอา
กับทนายสมเกียรติได้เดินทาง
เหรอ
แต่ตรงนี้เองจะไม่ใช่การรับบริจาคครับคุณอา
ทุกท่านครับ
ก็เลยแวะไปชม
เอาเฮ้ย เอาก็เอาวะช่วยนะถือว่าช่วย
อ๋อ ขอบคุณคุณอามากๆครับคุณอา
ขอบคุณมากครับ
คุณอาใจดียังไงครับ
ร้อยไหมครับ
เอ่อถามว่าร้อนไหม ก็
body wash คืออะไร
อันไหนนะฮะ
นี่คือครีมอะไร
อันนี้เป็นโฟมอาบน้ำครับคุณอาเป็นเอ่อครีมอาบน้ำคุณอา
เหรอ
body weight ครับคุณอา
ท่านครับ
ก็ปาส่งจากปารีสครับ
ทำบุญครับหนึ่งพันบาท ได้เนี่ยกล่องสี่เหลี่ยมอันหนึ่งครับ นี่ครับ อ่ะ
ขอบคุณอามากๆครับ อันนี้ขอบคุณมาก
เขียนบิล
ขออนุญาตนั่งเลยนะครับ
หักภาษีได้นะ
ตรงนี้เองไม่สามารถหักภาษีได้นะเพราะว่าเป็นการจัดจำหน่ายสินค้า
เขียนยังไงเอา
ขออนุญาตนิดนึงนะ
คือผมมองว่าถ้าพูดถึงมูลค่าในการซื้อเนี่ยเราอย่าไปคิดมันมันมันอาจจะไม่ถึงหนึ่งพันหรอกครับหรือว่าคุณภาพสินค้าผมก็ไม่รู้หรอกแต่บริษัทน่าจะรับประกันได้อยู่นะนะ
ใช่ครับ
สินค้าจากปารีสใช่ไหม
ใช่ครับคุณอา Made in Paris พันข้างหลังเลย Made in Paris
โอ้เขาบอกมาจากฝรั่งเศสนะครับนะครับเมื่อกี้ผมก็ว่าจะไปซื้อปลาปล่อยปลาสักพันตัวก็ประมาณสักพันกว่าบาทเหมือนกันตอนนี้ก็ถือว่าช่วยเด็กไปก่อน
พี อาร์
ครับ
หนึ่งส่วนนะครับช่วยเด็กไปก่อนหนึ่งส่วนคุณคุณคุณรู้ไหมว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่ขึ้นมานี่คุณเดือดร้อนแล้วเนี่ย
เข้าใจครับคุณอา
อะไรสดนะเนี่ย
<laughs>
นะครับบริษัทมีตัวตนนะครับดูเลขทะเบียนนะครับหนึ่งเนี่ยอะไรวะเนี่ยไม่เป็นไรเขาชื่อบริษัท Elective Marketing จำกัดนะครับถ้าท่านผ่านมาแถวนี้แล้วเนี่ยโครงการอะไรก็ไม่รู้มีรายแถมอีกไหม
เออตรงนี้มีครับคุณอา
ไม่ตายแล้วนะครับก็ช่วยเขานะครับหนึ่งพันบาท
ร้อน ร้อนนะครับ
ก็รอครับแต่
อ่ะโอเค